เปิดชีวิตจริงสาวใช้ มิน ไม่ใช่อย่างที่ใครเขาคิดกัน หลังจากที่ช่องน้อยสีนำละครเรื่องทองเนื้อเก้ากลับมารีรัน หลายๆคนพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง รวมถึงพี่ละม่อมเจ้าของวลีเด็ด ไข่ตุ้มสาวใช้ในบ้านของลำยองที่รับบทโดย มิน ถึงแม้ในละครจะรับบทสาวใช้ แต่ในชีวิตจริงนอกจอของเธอนั้นสวยแซ่บไม่แพ้ใครเลยทีเดียว เพราะเมื่อได้ไปสอดส่องอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวมิน ก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์สวยเก๋ ไม่ว่าจะบินเที่ยวต่างประเทศหรือทำกิจกรรมต่างๆ แต่ถึงอย่างนั้นสาวมินไม่เคยเกี่ยงเลย ไม่ว่าจะบทไหนๆเธอก็รับได้หมด แถมยังเอ่ยวงการว่าสาวใช้คนนี้เข้าแล้วออกยากจริงๆ โดยเธอได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตในวงการ เธอคลุกคลีมานานกว่า สิบสี่ ปี จริงๆ ทองเนื้อเก้าเป็นละครเรื่องที่สิบของมิน มินเล่นละครมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เพราะว่าสำหรับสาวมินไม่ใช่บทที่แย่ แต่เป็นเพราะเรื่องก็ไม่เหมือนกัน บางเรื่องก็ที่เด่นกว่านางเอกก็มี ใครๆก็บอกว่านอกจอแซ่บมาก โดยสาวมินมีความเห็นอย่างไร มินไม่เคยถูกพูดจาไม่ดีจากคนในวงการบันเทิงเลย ยิ่งมาใส่ชุดว่ายน้ำก็นึกว่าต้องมีบ้างแหละ แต่เปล่าเลย พอมีข่าวออกมา มินกลับได้รับแรงบันดาลใจจากหลายๆคนด้วยซ้ำ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจที่จะใส่ แต่ทีนี้มีคนบอกกับเราว่าถ้าเราใส่แล้วเรารู้สึกสวย และมั่นใจก็ใส่อีก